สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะ ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่านแต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวันลูกค่ะพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน ส่วนคู่ที่จะจับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติตัวเลขงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเรามาดูวันที่สิบสองก่อนนะคะว่าเข้าหรือเปล่านะคะ วันไหนคนดูมากไม่เข้าพี่น้องวันไหนคนดูน้อยเข้านะคะ มักเป็นนะพี่น้องคะ เมื่อวานนี้วันที่สิบสองใจให้เด่นสี่และสามนะคะ มาสามแปดห้าหกสามพี่น้องเด่นมาสามนะคะ ทุกคนเข้าคู่ตัวที่ชอบนะคะ ทุกคนค่ะสามหกหกสามเอิ้นควรให้แอดมินก่อนพี่น้องคนเอ้ยมาเด้อมือนี้เข้าพี่น้องค่ะ เอา เลขเด่นประจำวันมาไหมหก หกมานะคะ ทุกคนหนึ่งหลุดพี่น้องมือนี้ค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้องรุ่นต่อวันที่สิบสามเด้อค่ะเด้อขอให้สุกๆมันๆกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องมักก็ตามได้บ่มักก็ให้ผ่านเด้อพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกมือจ้า สำหรับตัวเด่นวันที่สิบสามที่ใจคำนวณได้วันนี้นะคะ ทุกคนจะได้ตัวเลขของเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนสามหกพี่น้องสามหกหกสามนะคะ ทุกคนจากผลลัพธ์ที่คำนวณมานะคะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นที่ใจจะมาจับให้ท่านได้รับชมวันนี้ได้ทั้งหมดแปดคู่นะคะ ทุกคนมีสามแปด สามห้า สามหนึ่ง สามหก หกนะคะ หกแปด หกสามเอาพี่น้องใจจับผิดหกแปด หกสามจับแล้วนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะ แอดมินก็ได้พี่น้องหกแปด หกห้า หกเจ็ด หกหกนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะมาดูนะคะทุกคนค่ะ คู่ตัวเด่นก็คือสามหกหกสาม คู่ที่ใจชอบนะคะทุกคนใจขอหนึ่งคู่ก็คือหกเจ็ดเจ็ดหก ถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะบ่มักก็ผ่านได้เด้อพี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกมือเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสอง เบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดกับสองสองนะคะทุกท่านเจ็ดกับสองนี้ท่านนำไปใช้ได้ทั้งวันเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนตัวหนังสือใหญ่ลืมดูนะคะพี่น้องมีแต่เขียนมับมับพี่น้องค่ะ มาดูค่ะ ดูทวนใหม่นะคะสามแปด สามห้า สามหนึ่ง สามหก หกแปด หกห้า หกเจ็ด หก หกนะคะแต่วันนี้ไม่ได้จับคู่เด่นแยกกับ มัดรวมให้สามเจ็ดกับสามสองไม่ได้จับให้นะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องขาใจพิจารณามาไว้ให้นะคะถ้าพี่น้องมักก็ตามใจได้ ถ้าอยากจับไม่ก็จับไม่ได้เลยพี่น้องขา ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีจ้า